สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ExploreU ของเราอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้เราตั้งใจทำเนื้อหา ให้เหมาะกับผู้ฟังที่รู้สึกว่าในวันนี้เราเรากำลังรู้สึกอ่อนล้า หรือว่าเรากำลังรู้สึกเหงา หรือกำลังวิ่งตามอะไรบางอย่างโดยที่ใจเราก็เริ่มที่จะหมดแรงแล้ว ผมก็เลยรวบรวมเนื้อหาแล้วก็ ลองเขียน แล้วก็ลองมาอัดพอดแคสต์ตอนนี้ให้กับคุณผู้ฟังฟังนะครับ ก็ เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะมีวันที่เรารู้สึก อ่อนล้าบ้าง เหงาบ้าง มันก็เลยได้เป็นชื่อตอนที่แบบว่า เหนื่อย แต่ไม่รู้ว่าจะพักยังไง ผมก็เลยลองหาวิธีหาความสุขเล็กๆในวันที่ใจมันยังว้าวุ่นอยู่นะครับ คุณผู้ฟังครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่า เวลาที่เราเหนื่อยมากๆเนี่ยเหมือนแบกอะไรไว้บางอย่างเป็นเวลานาน มัน อธิบายไม่ได้ว่ามันคืออะไร คุณอาจจะแบบไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้ล้มป่วย แต่ เราก็กลับไม่ได้เจอเรื่องร้ายแรงอะไร แต่ชีวิตมัน ทำไมชีวิตมันลดลงเรื่อยๆ พลังมันค่อยๆหายไป เหมือนหายใจได้แต่ก็ไม่ได้สุด เหมือนลืมตาได้แต่ก็ไม่ได้อยากจะตื่น บางครั้งครับ เราไม่ได้เหนื่อยเพราะว่าทำอะไรมากเกินไป แต่เราเหนื่อยเพราะว่าต้องพยายามมากเกินไปต่างหาก เพื่อที่จะดูเข้มแข็ง เพื่อที่จะแบบไม่เป็นภาระของใคร เพื่อให้โลกเห็นว่า เฮ้ย เราโอเคนะ it's be okay แต่แม้มันจะแบบไม่เป็นจริงเลยก็ตาม คุณผู้ฟังนึกออกไหมครับ เคยเป็นหรือเปล่า ตั้งแต่เราเป็นเด็กเนี่ย ผมว่าทุกคนน่าจะเคยประสบพบเจอปัญหา หรือว่าสถานการณ์เดียวๆกันกับผมมาเหมือนกันครับ เราเติบโตมาในวัฒนธรรมที่ ยกย่องคำว่าอดทนเนาะ เราชินกับการได้รับคำชมตอนที่เราแบบไม่ได้บ่นอะไร ชินกับการยิ้ม แม้ใจแบบ มันอยากจะร้องไห้หรือว่าเหลวแหลกมากแค่ไหนก็ตาม สังคมสอนให้เราต้องเข้มแข็ง จนบางทีเราก็ลืมไปว่า คนที่แข็งแรงที่สุดเนี่ย ก็ต้องได้พักเหมือนกัน บางทีเราไม่กล้าบอกว่าเหนื่อยครับ เพราะว่าเรากลัวจะดูอ่อนแอ กลัวจะถูกมองว่าเรานั้นแบบไม่สู้ กลัวจะเป็นคนที่ไม่ได้มีค่า ถ้าไม่ได้ผลิตอะไรเลย แต่ความเป็นจริงคือการพักเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าแพ้ถูกไหมครับ การพักคือการรักษาตัวเองให้มีพลังกลับมาอีกครั้ง ไม่มีใครสามารถวิ่งมาราธอนได้ตลอดชีวิตครับ ต่อให้ใจคุณแข็งแรงแค่ไหน ปอดคุณแข็งแรงแค่ไหนครับ แต่ถ้าเกิดหัวใจมันล้า มันก็ต้องการที่วางที่พักเหมือนกัน ถูกไหมครับ หลายคนครับก็อาจจะพูดได้ว่า แล้วจะให้พักยังไงล่ะ ในเมื่อมันยังมีงาน มีครอบครัว มีภาระอยู่ เรื่องนี้ผมอยากจะบอกว่าผมเข้าใจดีเลยครับ ผมเข้าใจมากๆ นี่ไม่ใช่โลกในอุดมคติที่เราแบบอยากจะปิดมือถือแล้วเดินหนีไปทะเลได้เสมอถูกไหมครับ เราอยู่ในความเป็นจริง เรามันไม่ได้อยู่ใน เอ็ม วี ที่อาจจะตัดภาพแค่ปิดมือถือแล้วก็เสียงคลื่นสัดสาดเข้ามา แต่เรากำลังพูดถึงการพักแบบเรียบง่ายครับ มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องหยุดทุกอย่าง แต่มันคือการหยุดคาดหวังกับตัวเองมากเกินไปนั่นเอง การพักอาจเริ่มแค่การยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยเราเหนื่อยมากแล้วนะ แค่ยอมรับความอ่อนแอของตัวเอง แล้วก็ถือว่าเราก็เริ่มพักแล้วครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปที่ที่หนึ่งหรือที่ไกลๆ ไม่ต้องนั่งสมาธิต้องหนึ่งชั่วโมง ไม่ต้องไปดีท็อกใดๆครับ แค่สิบนาทีที่คุณวางมือถือ แล้วหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่ต้องสมบูรณ์แบบในทุกวันก็ได้ นั่นแหละ พื้นที่พักเล็กๆที่เราสร้างได้เองในทันทีครับ คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่า ความสุขบางทีมันไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่จริงก็พอ เราถูกบอกให้ตามหาความสุขถูกไหมครับ จนลืมไปว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบสำเร็จรูป ความสุขบางทีมันมาในรูปแบบของการได้นั่งดูแดดตอนเย็นผ่านหน้าต่าง การเดินกลับบ้านโดยไม่เปิดเพลงเลย แล้วฟังเสียงฝีเท้าของตัวเอง การได้กินขนมที่ชอบแบบไม่ต้องมานั่งนับแคล ไม่ต้องนั่งรู้สึกผิดกับตัวเอง หรือว่าการได้พูดว่าไม่โดยที่ไม่รู้สึกผิดกับใคร เราควรเปลี่ยนคำถามจากฉันจะมีความสุขยังไง เป็นฉันพอจะรู้สึกดีขึ้นได้ไหม แค่ทีละนิด และถ้าเกิดคุณเจอความสุขเล็กๆแบบนั้นในแต่ละวันนะครับ มันจะค่อยๆสะสมเป็นพลังงานบางอย่าง ที่ทำให้คุณยังไปต่อได้ในแบบที่ตัวคุณเองไม่ฝืนมากจนเกินไปนั่นเองครับ มาถึงในช่วงนี้แล้ว ผมมี สามคำถามเล็กๆที่ คิดว่าน่าจะฮีลใจกับคุณผู้ฟัง นะครับ ในคืนนี้ครับ ถ้าเกิดใครได้ฟังตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าใครที่ฟังพอดแคสต์อยู่ในช่วงเวลาไหนก็ได้ ก็ลองตอบคำถามนี้ ในตัวเองดู นะครับ คืนนี้ครับ ก่อนนอนแทนที่จะถ่ายมือถือไปเรื่อยๆ ลองปิดไฟแล้วก็ถามกับตัวเองเบาๆครับว่า วันนี้ มีช่วงเวลาที่ฉันยิ้มโดยไม่ฝืนบ้างไหม อาจจะเป็นตอนที่เห็นแมวบนถนน ตอนเพื่อนส่งมีมเลียวตลกๆมาให้ดู หรือแค่ตอนที่น้ำอุ่น ไหลโดนฝ่ามือ มันไม่ต้องมีใครเห็นครับ แค่ใจเรารู้ก็พอ คำถามที่สองครับ วันนี้ฉันได้เป็นความสบายใจให้ใครหรือเปล่า บางทีเราอาจทำให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้น แม้แค่ฟังเขาหรือว่ายิ้มตอบเขา แล้วเราลืมให้เครดิตตัวเองในเรื่องนี้ไปหรือเปล่า คำถามที่สามนะครับ วันนี้ฉันอยากขอบคุณตัวเองในเรื่องอะไรบ้าง ขอบคุณที่ยังตื่นขึ้นมาในสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณที่ไม่ตะโกนใส่ใครทั้งที่ใจเรามันอยากมาก ขอบคุณที่ยังเชื่อในบางอย่าง หรือว่า จะขอบคุณที่ยังฟังพอดแคสต์นี้อยู่ จนนาทีนี้ สรุปนะครับ บางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้อง รอให้ถึงวันหยุด ไม่จำเป็นที่จะต้องหนีไปไกล เพื่อที่จะได้พัก บางครั้งการยอมรับว่า แค่วันนี้ฉันยังอยู่ ก็คือการพักชนิดหนึ่งแล้ว และถ้าเกิดคุณกำลังเหนื่อยนะครับ ช่อง ExploreU อยากบอกว่า ไม่เป็นไรเลยที่จะยังไม่ดีขึ้นในตอนนี้นะครับ ขอแค่คุณยังอยู่ พรุ่งนี้ เราเริ่มกันใหม่อีกครั้งก็ยังทัน ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่กับเราจนถึงตอนจบ ถ้าเกิดคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อให้เราอยู่เป็นเพื่อนของคุณ ในวันที่คุณต้องการพื้นที่พักใจนะครับ